สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าใน TikTok ทุกท่านครับ วันนี้มาพบผมวีวอเลยค่ะ คลิปนี้ต้องบอกเลยว่าบันเทิงนะลูกค้า บันเทิงแน่นอน ผมไม่รู้แล้วจะใช้มุกไหนกันลูกค้า เอามุกนี้ไปผ่อน3,000 บาท 6 เดือน ทำไมแล้วราคาถูกที่สุดในตาราง โอเคไหม แล้วสวยที่สุดในซอย เอาให้ครบ ลูกค้าครับ ใครอยากได้เลยมากกว่านี้ request มา ดูสิว่าคันนี้จะไปได้หรือเปล่า Nissan March คันนี้เป็นปี 2018.19 ตัวรถสภาพใหม่เหมือนรถใหม่ป้ายแดง คันนี้โคตรสวยลูกค้าครับ อยากจะตะโกนดังๆว่าใครได้ไปโคตรคุ้มเลยพี่ ดูดิ พี่ดูดิ ไม่มีแม้แต่ริ้ว ไม่มีแม้แต่รอย นี่ มีกล้องวงจรปิดให้ด้วยตัวหนึ่งลูกค้าครับ ยังรอดูหลังนั่นดูท้ายหน่อย ดูความใหม่พี่ครับ ดูความใหม่ของเจ้ารถคันนี้น็อตทุกตัวนี่ไม่เคยโดนประแจไขนะครับ ตะเข็บเดิมทั้งชิ้น อารมณ์เหมือนพี่ซื้อรถโชว์รูมป้ายแดงเลย แต่จัดโปรให้ เหนื่อยเว้ยลูกค้านี่พูดไม่ถึงครึ่งคันเลยเหนื่อยแล้ว ดูภายในก่อน ลูกค้าครับ ภายในนี่โคตรใหม่เลยลูกค้า วิทยุพี่เห็นไหมวิทยุยังมีพลาสติกแปะอยู่เลยอ่ะพี่ เห็นไหมคอนโซลนี่ไม่มีริ้วรอยเลย ไม่มีรอยขนแมว ไม่มีรอยข่วน ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยย่นเบาะหนังคันนี้เจ้าของเก่าติดเป็นเบาะหนังมาตึงๆเปี้ยเปี้ยสภาพเหมือนเพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนี่ เดี๋ยวดูเบาะหลังก่อน เดี๋ยวราคาดูที่หลัง ลูกค้าต้องเห็นให้ชัด เห็นให้ลึกบางท่านอยู่ไกล บางท่านอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทาง ผมอยากให้พี่ดูให้เห็นให้ครบทั้งหมด ในคลิปวิดีโอนี้เพื่อในการประกอบการตัดสินใจของท่าน แล้วจะดูแล้วดูใจผมว่าผมจะทำให้พี่ว้าวขนาดไหน นี่ครับ Nissan March 1.2 ปี 2018.19 ราคา 399 ฉีกทิ้ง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 ตามทิ้งไป <laughs> ลูกค้า อย่าไปขายราคานั้นเราเอาให้สุดใจมันต้องถึง วันนี้ถ้าเกิดใจไม่ถึงอย่ามาขายรถ 399,000 บาท ไม่ขาย 359,000 บาท ไม่ขาย 329,000 บาท ไม่ขาย วันนี้ผมจะขายเอาให้ถูกที่สุดในประเทศไทย 299,000 บาท แล้วลูกค้าเอาไปผ่อนเดือน3,000 บาท 6 เดือนทำให้ ลูกค้าเลยสนใจติดต่อมา 08646 ตัวแล้วก็7ครับบ๊ายบายครับผม